สิ้นสุดทางแฟนแล้วจ้าสำหรับคู่รักสายแฟร์โทนี่ รากแก่นและแก้ว จริญญา ศิริมงคลสกุล หลังคบหากันได้ปีกว่า ล่าสุดฝ่ายชายขอฝ่ายหญิงแต่งงานเรียบร้อยแล้ว โดยวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มโทนี่ได้พาคุณแม่บานเย็นรากแก่น และพี่สาวแคนดี้ รากแก่น มาเป็นผู้ใหญ่ในการสู่ขอกับพ่อแม่สาวแก้ว และได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการทำท่าทีจะถ่ายรูปรวมครอบครัวทั้งสองฝ่าย ระหว่างนั้นหนุ่มโทนี่ก็หยิบแหวนออกมา โดยที่สาวแก้วยังไม่ทันตั้งตัว เรียกว่าทั้งตกใจและดีใจ ทำเอาสาวแก้วน้ำตาไหลเลยทีเดียว และทั้งคู่โพสต์โมเมนต์แห่งความสุขนี้ลงไอจี โดยหนุ่มโทนี่บอกว่า She said yes พร้อมกับคลิปขอแต่งงานระบุว่า ก็บอกแล้วว่าอยากเดินทางด้วยกันตลอดไป ทางด้านสาวแก้วก็ได้โพสต์รูปขณะที่หนุ่มโทนี่สวมแหวน พร้อมทั้งเผยความในใจว่า ความรักความอบอุ่น ความสุข ความมั่นคง ความสงบ ขอบคุณนะคะ แก้วโทนี่ yes I do
เย็นเลย no air
พอละ เออเขาจะนั่ง เย่นั่งนั่งนั่ง มันจะไม่บังแม่บังแม่หัวบังแม่หมด
เฮ้ย
ข้างหลังเขารู้หมดแล้ว
เราจะใส่แหวนด้วยเหรอ ใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีใครบอกเลยอะ
ไม่มีใครรู้
เซอร์ไพรส์ไง
อะไรไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยินจะพูดต่อหน้าพ่อแม่นี่แต่งงานกันเหรอ
มันจะไม่บังแม่บังแม่หัวบังแม่หมด
เฮ้ย อะไรเอ่ยอะไรอะไร อะไรอ่ะ แล้วรู้ไซส์แหวนด้วยเหรอ ใส่ได้ปะเนี่ย ไม่เห็นมีใครบอกเลยอะ
ไม่มีใครรู้
เซอร์ไพรส์ไง
อะไรไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน จะพูดต่อหน้าพ่อแม่เนี่ยแต่งงานกันเหรอ
ใส่มือ
ถ้าใส่ไม่ได้นิ้วก้อยไปก่อน